หึ
เอาละมา เล่นกับใครก็ไม่รู้ละ <laughs> คือผมไปเจอ Discord ดีครับ แล้วผมไม่ไม่เจอดิ ไม่ไม่เชิงว่าเจอ ผมไป
อย่าบอกนะหนูกดไปแล้วใช่ไหม
ผมผมมี Discord นี้แล้วเขาเล่น Among Us อยู่อ่ะผมก็เลยขออัดด้วยแล้วกันเนาะ แล้วผมเนี่ยก็จะไปบอกเขาทีหลังว่าอัดคลิปอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวไม่มีคนตายครับจังหวะนี้สีน้ำเงินออก ครับ ผมมี quest สแกนครับ ใคร ใครอยู่สสแกนบ้างเอ่ย ไม่มีคนอยู่สแกนครับจังหวะนี้ดูดาวดีกว่า อ่า อันนี้กาแล็กซี่ อันนี้ยาน อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อยู่ไหนวะ อุ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ่าเจอตรง
เจอ ตรงไหนครับ
อะไรเนี่ยห้องตรงข้าม weapon weapon เนี่ย ข้างบนอ่ะห้องอะไรนะ
ห้อง
อ๋อ
เอามันชื่อห้องห้องอะไรนะ
ห้องคอมมู
อ๋อห้องคอมมูใช่
เมื่อกี้เช็คชีพจรแล้วตายก็เลยไปไปหาศพฝั่งทางฝั่งขวา
ดีว่า เห็นตอนแรกอะเราอยู่ในห้องแอดมินแล้วเห็นว่ามีคนอยู่ในห้อง สกมีห้องชีพจรมีห้องกล้อง
อันนี้คนไหนพูดครับ
อาสีเหลืองครับ
สีเหลืองโอเคครับ
แล้วทีนี้อ่ะในห้องอันนั้นอ่ะอะไรนะห้องมูอ่ะอยู่ดีก็หายไปเลย เราก็เลยเดินไปเช็ค
แล้วคุณได้ดูหรือเปล่าว่าตอนที่คอมมูมันกระพริบอะแล้วอีกคนนึงเขาเดินไปทางไหนทางซ้ายหรือว่าทางไหน
อีกคนหนึ่ง
หืม
อืมอีกคนหนึ่งนี่คือใครครับ
คนฆ่าไงคะ
ไม่เห็นนะครับ
ถ้าถ้าไม่เจอก็แสดงว่ายังอยู่ตาม
น่าจะเป็น เดินจากห้องแอดมินไปก็ต้องอยู่ซ้ายมือ
ตามทางอยู่
เพราะว่าเราเดินมาจากขวามืออะเราไม่เห็นคน มันขึ้นดี
อ่า
เลยอ่ะเข้าใจไหม
แล้วที่แล้วห้องกล้องคือใคร ห้องกล้องคือ
เขียวอ่อนครับเขียวอ่อนอยู่กล้อง
เพราะว่าตอนที่เราเดินอะเราเดินผ่านเฉยๆไงแต่มันขึ้นว่า
ฟ้า
report แล้ว
อ๋อแล้วฟ้าเขียวเข้มส้มอยู่ไหน
อ่า
เขียวเขียวเข้มอยู่ขวาครับกำลังดูดาวอยู่หานานมากหาไม่เจอ
อ๋อ
ผมทำเสาอยู่ขวาครับ แล้วก็ ก่อนหน้าที่ผมเดินไปอ่ะอ่าผมเดินไปพร้อมกับสีฟ้า แล้วก็แยกตรงข้างล่าง
แล้วอยู่ด้วยกัน
แล้วก็ออกผมขึ้นไปทำเสา แต่ว่ามีคนดูกล้องนะตอนนั้นอะ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วอยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่เขียวอ่อนดูกล้อง
ซ้ายมือไม่เห็นใครเลย
เพราะว่าเพราะว่าเขียวอ่อนแก้ไฟเสร็จเจอสีม่วงพอดีแล้วสีม่วงก็แยกไปทางซ้ายเอ้ยไปแยกไปทางขวา แล้วผมก็อยู่ห้องกล้อง
เห็นอะไรบ้างไหมเดี๋ยว
แล้วเห็นแล้วมีคนแล้วเห็นคนเดินมาจากซ้ายมือไหม
จากซ้ายมือตอนนั้นก็จะไม่ไม่ไม่เห็นนะ
ถ้างั้นคนที่อยู่ใกล้ศพที่สุดมันก็ต้องเป็นเขียวอ่อนดิ
แล้วทำไมเป็นเขียวอ่อนนะเขียวอ่อนอยู่กล้องตลอด
คุณปาดแล้วคุณก็ลงไป ตลอดเลยเหรอมีคนสังเกต
ตลอดเลย
ใช่พอแล้วก็
ไหมว่าใครใครกระพริบ
อยู่กับสีเลย
พอ
ตลอด
ดูกล้องเสร็จก่อน report ประมาณสิบวิอ่ะเขียวเขียวอ่อนลงลงมา
เขาอยู่
โอ ทู ลงมาเติมออกซิเจน
อยู่กับสีเลยครับ
อยู่คนเดียวครับ
อ๋อแล้วอีกแล้วใครยืนยันว่าอยู่ห้องกล้องตลอด
ก็ผมดูกล้องอยู่ประมาณเกือบนาเกือบหนึ่งนาทีได้ ผมไล่เช็คว่าใครอยู่ตรงไหนแต่มีคนเข้าออกอยู่แถวแอดมินเนี่ยประมาณสองสามคน
ใช่ใช่มีตรงแอดมินเยอะมาก
มันต้องโหวต
ที่หนูมีสแกนนะใครมี
ผมผมเขียวเข้มก็มีสแกนครับ
ไม่มี
ศพนี้ผมไม่รู้อ่ะ
โหวต โหวตเขียวอ่อนก่อน แล้วสีส้ม
เอ้าแล้วทำไมเป็นเขียวอ่ะเขียวอยู่ห้องกล้อง
สีส้มที่คุณบอกว่าคุณเลือกเสาอยู่คุณไปแท็กปุ่มนะ แล้วคุณมาบอกว่าคุณกดปุ่มไหน
โหยลงที่ใครนะ
อืมเขียวเยี่ยวเหรอ
ศพสี่หนูมีสแกนหนูต้องบอกเลย เกือบตายเลยถ้าสมมติผมมีสแกนอะศพสีโดนแล้ว
โอเคครับ เราต้องไปที่ห้องสแกน นะครับ อ่า ลูด นะไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย สีฟ้าเหรอ ทำไมมันขึ้น report วะ ช่างเหอะ มา โอ้ย อุ๊ย กำลังจะ report ศพสีฟ้าเลยอ่ะ ผมเห็นศพสีฟ้าอยู่หน้าหลุม
สีส้มเห็นทันไหม
ทำไมไม่รีพอ
สีส้มเห็นทันไหม
ไม่คือผมผมคิดว่ามันเดินขึ้นไปสแกนมือไง
ผมกำลังสแกนนิ้วตรงนั้นไงผมนึกว่าเพื่อนจะไปเสา
ผมนึกว่าจะมีคนไปสแกนมือ
เห็นเราขึ้นหลุมทันไหม